นี่ทุกคนช่วงเนี้ยแม่ว่าคุณเจ้านายไม่ค่อยซื้อขนมแมวเลียมาให้พวกเราเลยนะมันเป็นเพราะอะไรกันหรือ พ่อว่าน่าจะเกิดจากการที่เหมียวซังไม่เอาใจเจ้านายใช่ไหมลูก ดูสิของเล่นพวกนั้นน่ะ เอาใจอยู่เนาะ จะมีก็แต่เรื่องนั้นที่เหมียวไม่ยอมเด็ดขาดสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster แล้ววันนี้เราจะมาทำภารกิจจับมือเหมียวซัง พูดอะไรอ่ะได้ยินนะ <laughs> ดูดิดูหูของเขาเขาแอบฟังเราอยู่นะเนี่ยว่าเราพูดอะไรใช่แล้วเหมียววันนี้ฉันจะขออุ้มมือเธอได้หรือไม่ มามะขอมือหน่อยดี อะไรอยู่ดีๆจะมาขอมือ นี่มือไปทำอะไรมาโฉกกระปกที่สุดเฮ้ยมือฉันสะอาดไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะขอมือหน่อยนะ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 ขอมือหน่อยดี อย่ามาแตะนะ อะไรกันอะเหมียว ขอหน่อยอยากจับมือแมว อย่ามายุ่ง เฮ้ยไปไหนอะเหมียวกลับมาก่อน เหมียวอะไรอีกอะ ขอมือหน่อยดิ นะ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 เนี่ยวันนี้ถ่ายคลิปน้องๆแฟนคลับอะคิดถึงอุ๊ยอะไรติดตาอย่ามายุ่ง ขี้ตาติดเฉยๆเอาออกให้ละ นะนะนะขอจับมือหน่อยนะนะนะ นี่อย่ามายุ่งไงไม่รู้เรื่องเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะก็แค่จับมือเองฉันไปดูในคลิปมาแมวตัวอื่นแค่พูดว่าขอมือหน่อยเขาก็ให้มือแล้วนะเหมียว นะนะนะ ฉันรู้ว่าเธอทำได้ แฮเริ่มเคิมแล้วล่ะสิงั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนดูปากของเหมียวซัง ฮะ ว่ายังไงนะเจ้านายเมื่อกี้พูดอะไรนะ แล้วหยุดเกาทำไมอะ อะไรกันนะเหมียว ก็แค่จะขอมือเองนะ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 เนี่ยจะถ่ายคลิปให้น้องๆแฟนคลับดู ขอมือหน่อยถ้าเหมียวให้มือนะน้องๆต้องชอบแน่ๆเลยก็แค่ยกอุ้งเท้าขึ้นมาแล้วก็มาแตะที่นิ้วฉันแค่นั้นแหละ มามะขอมือหน่อยนะ ทำไมให้ยากให้เย็นอย่างนี้เนี่ยเหมียวฮะก็แค่ขอมือเองนะทุกคนดูดิเหมียวซังห่วงมือมาก ขอจับนิดนึงยกขึ้นมานิดนึงก็ได้แบบว่า <laughs> ดูหน้าดิ ไหวปะเนี่ย ใครดูถึงตอนนี้นะคะช่วยเม้นบอกความรู้สึกของเหมียวซังทีค่ะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงดูจากสภาพหน้าเขาแล้วเนี่ยพี่ไม่น่าจะได้จับมือเหมียวง่ายๆแน่ๆเลยค่ะ นะเหมียวขอมือหน่อย อะไรอะทำไมทำท่าเคลิ้มแบบนั้นโอ๊ยคนมันง่วง ง่วงเข้าใจไหมอย่ามายุ่ง แมวของทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะแค่จะจับมือแค่นี้เองมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเหมียวขอมือหน่อยนะ ยังไม่หยุด ไหนดมหน่อยมือสะอาดยัง อะไรต้องดมว่ามือสะอาดหรือเปล่าเหรอสะอาดแล้วเพิ่งไปล้างสบู่มาเลย เร็วๆขอมือหน่อยถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย สะอาดแล้วแน่นะ แน่ดิโอ้โหดูกระดิกหางแบบนี้แสดงว่าเริ่มหงุดหงิดแน่ๆเลยค่ะทุกคน แมวบ้านใคร ขอจับมือยากขนาดนี้บ้างคะ เหมียวจ๋าขอมือหน่อยนะ เร็วๆๆๆๆเดี๋ยวพี่จะขอมือเหมียวนะคะ มาดูกันว่าจะขอได้ไหมอ๋อ ได้แล้วจ้า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่พี่ได้จับมือเหมียวสักที และนอกจากการจับมือแล้วนะคะยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกนี่ไงทุกคนแมวบ้านใครชอบนวดแบบนี้บ้างคะแต่พี่ซีไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการนวดใช่ไหมแต่ว่าดูกรงเล็บนั้นดิทำไม นวดยังไงเล็บ ถึงได้โผล่มาเยอะขนาดนี้อ่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นแบบชัดๆพี่จะทำการซูมให้ทุกคนดูนะคะ ดูระหว่างที่นวด ดูเล็บดิ เกี่ยวหมอนหรือว่านี่ไม่ใช่การนวด มันคือการเช็ดเท้าต่างหาก ไหนมือสะอาดยัง โฉกกระปกที่สุด สกปรกอะไรมือออกจะสะอาดเหมียวโฉกกระปก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่ามือฉกกระปกห้ามมาแตะต้องตัวเหมียว นี่แหละค่ะเหมียวซังแมวของพี่เองแต่ว่าบางทีนะคะเหมียวซังเนี่ยก็ชอบที่จะโหยหาความรักความเมตตาเรียกร้องความสนใจ เจ้านายก็พูดไปเรื่อยไม่ใช่ซะหน่อย นะตอนนี้นะคะเหมือนจะจับไม่ได้เลยค่ะทุกคนแต่บางเวลาเนี่ยทำไมบางเวลาทำไมอ่ะฉันมีหลักฐานนะเหมียว อย่างนี้ค่ะทุกคนเป็นเวลาตอนตี 3ดูเขาทำเหมียวซังไปเคาะประตูนะคะทุกคนแล้วก็เรียกให้พี่ลงมาข้างล่างจ้า แล้วดูสิ่งที่เขาทำมานั่งกระดิกหางไส้ อะไรเนี่ยเหมียวเธอต้องการอะไร จะมากระดิกหางใส่กันแบบนี้ทำไมเนี่ย ก็แมวเหงาอ่ะไม่รู้จักก็อยู่ตัวเดียวมาเหงาที่สุดเลย แล้วดูมันนอนจ้องหน้ากันแบบนี้ มีแผนอะไรปะเนี่ย ไม่มีแค่อยากจะเห็นหน้า ให้ได้ชื่นใจก็แค่นั้นละ ดูสิคะบางมุมก็น่ารักตะมุตะมิโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะดวงตาเนี่ยจะกลมโตแล้วก็น่ารักที่สุดเลยแต่ก็ยังคงสเต็ปเดิมค่ะทุกคน จับไม่ได้จ้า ก็เจ้านายสกปรกนี่นะ เจ้านายควรอาบน้ำสัก500 รอบแล้วค่อยมาจับตัวเหมียวเข้าใจ ฮะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เสียงอะไรเหมียวไม่มี เมื่อกี้โอ้ยบ้านหลังนี้ต้องมีพลังงานแน่ๆเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคิดถึงเหมียวซังกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าอยากให้พี่ซีลงคลิปเหมียวซังอีกนะคะก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้านล่างใต้คลิปนะนี่บางเวลานะคะก็สามารถจับมือได้แบบสบายๆเลยค่ะ แต่บางทีนะคะนางก็หงุดหงิดเหมือนกันนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะโอ้ นี่กำลังหงุดหงิดอยู่ใช่ไหมเหมียว ไหนจับขาได้ปะโอ้ยอย่ามายุ่งเจ้านายเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มาขอจับมือทิ้งท้ายหน่อยนะเหมียวนะไม่เอาแล้วฉกกระปุกจะไปไหนอะเหมียวกลับมาก่อน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเหมียวออกมาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย bye bye นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเหมียวรักนะเมียวเหมียว